ก็คือพี่เอ๋มีลูกค้าอยู่ท่านหนึ่งซึ่ง ค้าขายกับเขามาดีลกับเขามาก็ประมาณแบบ สี่ห้าปีแล้วเนาะ ลูกค้าคนนี้ก็จะแบบว่า เคี่ยวมากดีลยากมากมีความซับซ้อนในเรื่องของเล่ห์เหลี่ยมการเจรจาสูงมากถ้าเกิดเข้าไปหาเขาเนี่ยจะหมดพลังทุกครั้งแล้วก็มีความรู้สึกว่ากดดันและก็เครียด แล้วก็คือที่ผ่านมาเราอ่ะก็จะก่อนเข้าไปเราก็จะมีองค์ของเราเนาะ ที่เราจะอธิษฐานอะไรอย่างเงี้ย ตลอดมาแล้วเราก็ไปเจอเขาเขาก็มีองค์นับถือองค์เดียวกับเรา ก็คิดว่ามันคงต้องดีลกันได้มันสายเดียวกันเราก็คิดมีความเชื่อแบบนี้แต่ปรากฏว่า สี่ห้า ปีก็แล้วปัจจุบันก็แล้วก็ไม่เห็นจะคลิกกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก่อนก่อนที่จะพบเขาทุกครั้งก็จะอธิษฐานกับพระเจ้าขอให้การดีลการเจรจาในครั้งนี้ผ่านสำเร็จไปด้วยดีตั้งแต่เนี่ยสามเดือนมาที่เอรับความเชื่อในอยู่ในเส้นทางของพระเจ้าเอก็ดีลกับเขารู้เรื่องเขาก็ให้โอกาสเอเอาสินค้าใหม่ๆเข้าไปขายได้ได้ได้เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุยกันคือคือมันเปลี่ยนไปเลยอะค่ะ
โอ้ อืม
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนแรกก็เข้าใจว่าเป็นที่ผู้ช่วยคนใหม่ ก็คือรับสมัครเซลล์คนใหม่มาแล้วก็คิดว่า เอ่อคนนี้จะน่าจะดีลแทนเราได้เหมือนเหมือนมีตัวขั้นอะไรอย่างเงี้ยอ่าปรากฏว่าพอคนนี้ลาออกไปเขาก็ยังเหมือนเดิมเออเอก็เลยอืมเนี่ยคือการทำงานที่เราอธิษฐานกับพระเจ้าแล้วปรากฏว่ามันก็มีเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งของของเจ้าลูกค้าเจ้านี้ค่ะอ่าเรามีการทำข้อมูลที่ผิดพลาดบางอย่าง แล้วเราก็เลยไปร้องขอให้เขาแก้ไขข้อมูลให้เรา อ่าซึ่งถ้าแก้ไขเสร็จเรียบร้อยก็จะส่งของได้ประมาณ สามแสน กว่าบาท อะไรเงี้ย
โอ้โห
แล้วทีนี้แล้วมันเป็นโปรเจกต์ใหม่ด้วยแล้วเราก็เลยเข้าไปขอร้องแล้วก็ขอโทษเขาให้เขากลับแก้ไขข้อมูลให้เป็นไปตามที่ที่ถูกต้องปรากฏว่าเขาก็มีการซับซ้อนในเรื่องของการเจรจาต่อรองมันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอกก็อธิษฐานตลอดอธิษฐานตลอด
อืม
ปรากฏว่าวันนี้ก็บอกว่าสำเร็จแล้วเขาแก้ไขให้
โอ้ขอบคุณพระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้าจริงๆค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับที่ฟังคำพยานนี้จนจบนะครับผมเชื่อว่าพี่น้อง ได้รับการหนุนใจและพี่น้องอยากจะมาเป็นบุตรของพระเจ้านะครับการมาเป็นบุตรของพระเจ้าง่ายมากครับเชื่อในใจและสารภาพด้วยปากว่ามีพระเจ้าผู้สร้างโลกและจักรวาลและสร้างพี่น้องขึ้นมาและพี่น้องยอมรับว่าพี่น้องเป็นคนบาปและอยากที่จะกลับใจมาเชื่อพระเจ้าขอพระเจ้ายกโทษบาปให้ถ้าพี่น้องเป็นคนนั้นที่อยากมาเป็นลูกของพระเจ้าได้รับการยกโทษบาปและมีชื่อจดไว้ในสมุดแห่งสวรรค์ให้พี่น้องอธิษฐานว่าตามผมนะครับข้าแต่พระเจ้า ลูกขอยอมรับว่า ลูกเป็นคนบาป ลูกขอกลับใจ จากความบาป ขอพระองค์เจ้ายกโทษบาปให้ลูกด้วย ขอเชิญพระเยซู เข้ามาในชีวิต พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของลูก พระองค์กลับเป็นขึ้นมาจากความตาย ในวันที่สาม ขอพระเยซู มานั่งบนบัลลังก์ชีวิต ของลูกณบัดนี้ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปลูกจะเดินกับพระองค์ ติดตามพระองค์ รับใช้พระองค์ ขอบพระคุณพระองค์ ที่พระองค์รับลูกเข้าในอาณาจักรของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์จะเลี้ยงดูลูก อวยพรลูก ปกป้องลูก ในนามพระเยซู เอเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับขอพระเจ้าทรงเมตตาสอนพี่น้องให้เติบโตในทางของพระเจ้าและพี่น้องเป็นลูกที่ดีของพระเจ้าที่จะนำเกียรติมาสู่สวรรค์นะครับขอบพระคุณครับพระเจ้าอวยพรนะครับและเราพบกันในคำสอนอื่นๆหรือพบกันในงานประชุมฟื้นฟูนะครับพระเจ้าอวยพรครับ